สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตเป็น EP ที่ 521 หรือ 521 นะคะ 1 เซตวันนี้จะมี 4 กระถางนะคะ ราคา 200 บาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทาง โปรวันนี้จะเป็น 4 แถม 4 นะคะ 4 แถม 4 ได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้ไม้กระถาง 4 นิ้วแบบนี้นะคะ ไป 4 กระถางนะคะ เป็นไม้มีชื่อนะคะ ตอนส่งปูจะให้ป้ายชื่อไปทั้งหมดเนาะที่ปูไม่ปักก็คือปูจำหน้าไม้ได้ว่าคือตัวไหน ตอนแพ็คปูก็จะเขียนชื่อให้เนาะ4กระถางนะคะ เป็นไม้กระถาง4นิ้ว ส่วน แถม 1แถม2ปูไม่ได้เอามาด้วย ถ้าลูกค้าท่านเก่าก็คือจะรู้ก็คือเป็นออสมอโคด1สตาร์เกิลจี1นะคะ เป็นปุ๋ยเนาะแถม1แถม2ส่วนแถม3แถม4ก็จะเป็น ไม้มีชื่อค่ะกับลูกไม้เมล็ดบ้าง ชิ้นผ่าบ้าง เป็นกระถาง2นิ้วนะคะส่วนตัวแถมเนาะแถม3แถม4จะได้ไป2กระถางนะคะ กระถาง2นิ้ว2กระถางเนาะ4แถม4แถม4นะคะ200 บาทรวมส่ง ถ้าลูกค้าท่านใหม่ ลูกค้าท่านใหม่ผ่านเข้ามานะคะ ไม่แน่ใจว่าปุ๋ยเป็นแบบไหน ปูรบกวนนะพอดีปูลืมถือมารบกวนย้อนถ้าเข้าช่องปูแล้ว ย้อนไปดูคลิปที่มีแถมออนมอโคดกับสตาร์เกิลจีได้นะคะ ก็จะเป็นถุงซิปสี่เหลี่ยม ความสูงก็ประมาณนี้นะคะ1ถุงสตาร์เกิลจี1ถุงเนาะเป็นปุ๋ยละลายช้ากับกันมดแมลงนะคะ แถม1แถม2แถม3แถม4ก็เป็นไม้มีชื่อคะลูกไม้เมล็ดบ้าง ชิ้นผ่าบ้างกระถาง2นิ้วนะคะ2อันก็จะเป็น4แถม4นะคะ ปูลงคลิปวันที่11เอ้ยไม่ ขอโทษค่ะ10ธันวาจะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่11ธันวานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลย หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง EP เนาะชุดเซต EP ที่ 521 นะคะ ดูเซตเผื่อสักเซต2เซตเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะแจ้งสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะบวกเพิ่ม 15 บาท เฉพาะพื้นที่ห่างไกลนะคะ แต่ที่น่าจะเก็บ เลยคือน่าจะเป็นภูเก็ต ถ้าอยู่ภูเก็ตน่าจะเก็บเลยนะคะ 15 บาท 1 เซตก็จะเป็น 215 บาทนะคะ ก่อนมาดูรายละเอียดของแต่ละเซตนะคะ ปูก็ จะแจ้งว่ามะขามแช่อิ่มมาแล้วนะคะ พร้อมส่งวันพรุ่งนี้เลยเหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้คือหมดสต็อกนะคะ หมด มะขามแช่อิ่มเป็นแบบ ไร้เมล็ดนะคะ เอาเมล็ดออกให้หมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นฝักใหญ่ ๆ มันก็ถามว่าฝักใหญ่หมดเลยไหมก็มีคะ เป็นแบบ2ข้อบ้างอยู่ข้างหลังเนาะมันก็จะค้าๆกันไปนะคะ1กิโลจะอยู่ที่160 บาทรวมส่งนะคะ ก็สามารถถ้าสั่ง สั่ง ไม้1เซตก็ ถ้ารับมะขาม1กิโลก็สามารถส่งพร้อมกันได้นะคะ1กิโลก็เนี่ยเต็มถุงเลยนะคะส่วนตัวครึ่งกิโลก็มีครึ่งกิโลจะอยู่ที่90บาทแต่ว่าปูขอใช้ถุงใหญ่แพ็คเนาะเพราะว่าถุงเล็กแถวบ้านหาเขาเรียกหาซื้อยากเนาะกำลังสั่งมานะคะ ครึ่งกิโลก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะเนี่ย ฝักใหญ่ค้ากันไปเหมือนกันฝักเล็กจะอยู่ข้างหลังเนาะฝักใหญ่ก็อย่างเงี้ย มันจะค้ากันไปนะคะ หวานกรอบเป็นแบบเปรี้ยวๆอมหวานนะคะส่วนมาก ก่อนหน้านี้ที่ปูซื้อกินก็คือจะเจอเป็นแบบ ที่มันยังมีเม็ดอยู่นะคะ ตัวที่มีเม็ดอยู่ก็จะราคาก็จะต่ำลงกว่านี้นะคะ พอมาเจอแบบนี้ปุ๊บกินง่ายค่ะกัดไปเลยไม่ต้องคายเมล็ดเนาะ เอาเป็นแบบสะดวกสบายเลยท่านไหนอยากสั่งแค่มะขามก็ได้นะคะก็จะใกล้ปีใหม่เนาะสั่งไว้กินเผื่อลูกหลานกลับมาบ้านนะคะกินได้หรือท่านไหนชอบแบบจิ้มพริกเกลือก็ทำได้นะคะเพราะว่าปูทำไม่อร่อย <laughs> ปูก็เลยขายแต่มะขามไปนะคะ1กิโล160บาทนะคะครึ่งกิโล90บาทเป็นรวมส่งให้นะคะ แล้วก็กลับมาดูบอนสีกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่1กัน ส่วนมากนะคะชุดเซตที่จัดก็จะเป็น1ต้นบ้าง2ต้นบ้างหรือ3ต้นบ้างนะคะในกระถางก็จะค้ากันไปในเซตเลยตามที่ ลูกค้าที่เคยซื้อก็ จะรู้เนาะปูก็จะใส่1ต้นบ้าง2ต้นบ้าง3ต้นบ้างคะกันไปในแต่ละเซตนะคะ เซตที่1นะคะกระถางที่1จะเป็นเทพสายรุ้ง บอนกาบด่างฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็นหน้าจดทะเบียนเลยนะคะนี่นะคะเทพสายรุ้งนะคะ2ต้นเลย1 2ไม้ป้ายเพชรบ้านปทุมนะคะไม้ป้ายออกชมพูเข้มๆแบบนี้ นี่นะคะดูใบใหม่ป้ายนะคะ2 3เทพอักษราบอนกาบด่างด่างขอโทษค่ะด่างออกขาวออกเหลืองนี่ออกเหลืองๆนะคะใบใหม่นี่เทพอักษรานะคะ นี่บอนกาบด่างนะคะ3 4ตัวนี้จะเป็นลิขิตเงินเนี่ยเป็นไม้กัดออกสีชมพูนะคะเนี่ยสีชมพูแบบนี้ นี่นะคะลิขิตเงินนะคะ4แถม1แถม2เราไม่พูดแล้วเนาะเราไปแถม3แถม4เลยแถม3จะเป็นลูกไม้เหลืองตัวนี้ป้ายก็จะเขียนว่าลูกไม้เหลืองให้เนาะเพราะว่า เคยได้มาในนามไม้มีชื่อแต่ มันไม่ตรงกับที่เขาขายให้เนาะก็เลยขายในนามลูกไม้เหลืองนะคะ3แถม4จะเป็นพญามนมี2ต้นในกระถางนี่พญามนก็จะลายคล้ายๆอึ่งนะคะนี่2ต้นเลย อันนี้จะเป็นของเซตที่1นะคะ เซตต่อไปเซตที่2เป็นฟอร์ม2ต้นหมดเลย แต่ละเซตไม่มีสำรองนะคะ1จะเป็น ปูฤาษีตาไฟเป็นหน้าแผงนะคะมี2ต้นในกระถางเนี่ยแก่มามันจะมีความเข้มมาแบบนี้เนี่ยมันจะมีเม็ดด้วยนะเม็ดชมพูอ่ะ นี่นะคะหน้าจดทะเบียนมันจะเป็นพื้นสีแดงนะคะอันนี้มันพื้นเขียวแล้วมันก็เนี่ยแก่มามันเริ่มจะเป็นแบบนี้ สวยอยู่นะคะเนี่ย2ต้นในกระถาง2ปีกมารไม้ใบหอกหน้าเข้มของที่สวนเป็นไม้ทรงคอมแพคมี2ต้นในกระถางนะคะ2 3ทรงใบเหมือนกันหมดเลย เป็นกาญจนาโพทองฟอร์ม2ต้นในกระถางตัวนี้ก็คือไม้เก่าแก่มาสวยนะคะกาญจนาโพทองนะคะ2ต้น ส่วน4ก็2ต้นเช่นกันเป็นราหูล้อมเพชร นี่ใบแข็งก้านแข็งหน้าเข้มๆราหูล้อมเพชรนะคะ4แถม3ตัวนี้จะเป็นบอนกาบเป็นเทพพิทักษ์นะคะเทพพิทักษ์แก่มามันก็เนี่ยจะมีสีแดงเริ่มเข้ามา บอนกาบนะคะ3แถม4จะเป็นพญามนก็2ต้นเช่นกัน2ต้นในกระถางนะคะพญามน อันนี้เป็นของเซตที่2เซตต่อไปเซตที่3นะคะกระถางที่1ฮึบ รัตนรุ่งโรจน์นี่มันมีหน่อลูกโผล่มา1หน่อด่างขาว ด่างเหลืองนะคะอันนี้ใบใหม่เนี่ยด่างเหลืองเนี่ย รัตนรุ่งโรจน์นะคะ1 2อุสามณี2ต้นในกระถางอุสามณีเรียกกัดสีแดงทั้งหมดก็จะสวยนะคะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเนาะ2ส่วน3ใบกลมหวานหวานพัทยานะคะพัทยาใบกลมหวานหวานเลย3ส่วน4จะเป็น1ตะวันพันดาว ดูต้นแม่ได้เลยนะคะก่อนจะมาเป็นหน้าแบบต้นแม่ก็เป็นหน้านี้เลยนะคะสวย ปูชอบตอนเขาแก่นะคะสวยนะคะ4แถม3จะเป็นจังหวัดอุดรธานีมี2ต้นในกระถางนะคะอุดรธานี แถม4ใช่แถม4ขอโทษค่ะ บอนกาบชิ้นผ่านะคะเป็นลูกไม้เนี่ยลูกไม้บอนกาบนะคะมี2ต้นในกระถางหน้าเปิดๆแบบนี้เลยนี่ อันนี้เป็นของเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะ1จะเป็น มณีล้อมเพชรมี2ต้นในกระถางเป็นหน้าจดทะเบียนนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ1นะคะ2เพชรบ้านปทุมก็2ต้นในกระถางนะคะเพชรบ้านปทุมก็มี2ต้นในกระถาง2ส่วน3องค์หญิงทอฝันดูใบใหม่สวยมากดู องค์หญิงทอฝันนะคะ 3 4เป็นไม้เก่าเป็นเท้าคนทันนุราช1ต้นแล้วก็สอนนารายณ์1ต้นตัวนี้คือเท้าคนทันนะคะ ก็คือลักษณะเขาจะต่างกันสิ้นเชิงนะคะอันนี้เท้าคนทันเนาะเดี๋ยวปูจะเขียนป้ายเท้าคนทันให้อีกใบหนึ่งเพราะว่า เท้าคนทันมันชื่อยาวนะคะป้ายเดียวไม่พอแล้วมันมี2ต้นเนาะ สีแดงๆนี่คือสอนนารายณ์นะคะ2ต้น2ชื่อใน1กระถางนะคะ4แถม3จะเป็นอสงไขยนะคะป้ายสวยอยู่ในกระถาง2นิ้ว กระถาง2นิ้ว ถ้ามันยังไม่ล้นก็ยังไม่ต้องเปลี่ยน up size เนาะให้มันฟูอีกนิดนึงก็ได้นะคะนี่3นะคะ4จังหวัดอุดรธานีมี2ต้นในกระถาง เป็นของเซตที่4นะคะ เซตต่อไปเซตที่5ฮึบฮึบ1เงินแสน ดูฟอร์ม2ต้นป้ายสวยๆเลยทั้ง2ต้นเงินแสนนะคะ1 2ก็2ต้นในกระถางไม้เหลืองพรพุทธะนะคะมี2ต้นในกระถางพรพุทธะแก่มาจะมีเม็ดสีชมพูกัดเข้ามานะคะ2ส่วน3องค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะป้ายสวยๆนี่ใบใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นไม้โตนะคะโตไวนะคะ ใบใหญ่ด้วยนะคะอนัญญาพนาวันนะคะ3 4นางสวาหะตับรามเกียรติ์ใบใหม่ๆมาสวย นี่นะคะนางสวาหะนะคะ4แถม3ตัวนี้จะเป็นสุนทรภู่ไม้เก่า ฟอร์ม2ต้นในกระถางแก่มามันจะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะชมพูไม่เข้มไม่อ่อนชมพูกำลังดีอะสวยยิ่งถ้ามีหัวยุบแล้วขึ้นใหม่สวยมากนะคะสำหรับสุนทรภู่มี2ต้นในกระถางนะคะแถม4ลูกไม้กาบนะคะนี่ หน้าเปื่อๆสวยๆเลยอันนี้เป็นของเซตที่5นะคะ เซตต่อไปเซตที่6 1จะเป็นเศรษฐีพันล้าน ดูใบใหม่ด่างเหลืองสวยมากจะเป็นออกด่างขาวด่างเหลืองนะคะนี่เห็นไหม อันนี้วันส่งอาจจะช้ำขอบนะคะแจ้งก่อนนี่ มันก็ยังเป็นเนี่ยมันไม่ใช่ขาวเลยมันจะเป็นเหลืองๆปนๆนะคะนี่ด่างสวยมากนะคะเศรษฐีพันล้านนะคะ1 2ไม้เหลืองเป็น เหลืองสสิธรนี่สวยๆเลยไม้เหลืองนะคะ2ฮึบฮึบอึบ3ไม้เก่านี่เห็นไหมเขาเริ่มกัดอมส้มและส้มอมแดงชนะศึกนะคะนี่ ชนะศึกเป็นไม้เก่าที่สวยอีกหนึ่งตัวใบแข็งก้านแข็งเลย3แล้วใบดก4วันพฤหัสบดีมี2ต้นในกระถางนะคะตับวันเนาะวันพฤหัสนะคะมี2ต้นในกระถาง4แถม3อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดมี 3ต้นอะเนี่ย หน้าอึ่งนะคะต้นใหญ่นี่หน้าอึ่ง แถม3นะคะแถม4จะเป็นลูกไม้เหลืองนี่ อันนี้เป็นของเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7ฮึบขยับก่อน1จะเป็นเจ้าสาวนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะใบใหม่ป้ายสวยทั้งสองเลย นี่อันป้ายแจ่มๆนั่นคือใบใหม่เขานะคะ2ต้นเลยนะคะเจ้าสาว2เทพสายรุ้งบอนกาบด่างนี่น่าจดทะเบียนเลย2นะคะ เทพสายรุ้งแล้วก็มาเทพดาราก็เป็นบอนกาบกัดสีชมพูแบบนี้นี่ มี2ต้นเช่นกันนะคะ ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งไหมใช่ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะคะเทพดารานี่ กัดชมพูสวยเลย3 4ตัวนี้จะเป็นลูกไม้เหลืองเป็นกระถาง4นิ้วบ้างนะคะปูก็ใส่ทั้ง2ทั้ง4นะคะเนี่ย ลูกไม้เหลืองนะคะ4แถม3ตัวนี้ เป็นลูกไม้เมล็ดอันเนี้ยน่าจะมีหัวถ้าไม่ข้อนิ้วก็อาจจะใหญ่กว่านั้นมันยุบละขึ้นนะคะนี่เห็นไหม หน้าอึ่งๆหน้าลายอึ่งเหมือนกัน ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งสองแบบด้วยนะคะ2ต้นนะคะ แถม4เป็นสุดปรารถนานะคะไม้มีชื่อมี2ต้นเช่นกันสุดปรารถนานะคะอันนี้เป็นของเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8เป็นเซตไม้เก่า ค่อยๆไปเนาะ1จะเป็นหนุมานสืบมรรคา ป้ายสวยนะคะนี่ดู หนุมานสืบมรรคานะคะ เดี๋ยวมันพันกันเนาะ1ส่วน2ในเมืองนี่ มี2ต้นในกระถางดูหน้ากำลังสวยเลย2ต้นนะคะเป็นไม้เก่านะคะ2ส่วน3สอนนารายณ์เป็นฟอร์ม3ต้นเลยไม้เก่าพื้นแดงขอบเขียวนะคะสอนนารายณ์นะคะ3ต้นเลยฟอร์มกอ4จะเป็นชนะศึก1ต้นแล้วก็สีแดงๆนี่คือ วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะแก่มาก็คือใบแข็งก้านแข็งแดงเข้มนะคะขอบเขียวเหมือนกัน ทรงใบเขาจะต่างกับตัวนี้นะคะนี่4แถม3เป็นบอนกาบ พญานาคราชนะคะแก่มาจะมีเม็ดสีขาวเข้ามาเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ3แถม4เป็นลูกไม้กาบนะคะ2ต้นในกระถางเช่นกันหน้าออกเปิดๆเลย อันนี้เป็นของเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9 1จะเป็นแสงทองคำ นี่พื้นเขียวป้ายเหลืองนะคะแสงทองคำแก่มาจะมีเม็ดสีชมพูเข้ามา แสงทองคำนะคะ1 2ไม้เหลืองจตุรเทพนะคะ เป็นบอนกาบนะคะพื้นเหลืองไส้สีแดงแบบนี้เลยนะคะนี่2 3เทพดาราบอนกาบ กัดสีชมพูมี2ต้นในกระถางนะคะกาบหลุดไป1เนาะแต่เดี๋ยว ผัดใบก็อาจจะมีโผล่ขึ้นมานะคะ2ต้นนะคะ4ชินนะบัญชรไม้เก่าก็มี2ต้นในกระถางเช่นกันแก่มาเขาจะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะสวย ต้องรอดูตอนแก่เนาะนี่นะคะ2ต้นในกระถางนะคะ4แถม3ลูกไม้เหลืองนี่ แถม4จะเป็น เดือนเมษายนมี2ต้นในกระถางเดือนเมษายนนะคะอันนี้เป็นของเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10เซตสุดท้ายเซตนี้ก็เป็น2ต้นหมดเลย2ต้น3ต้นนะคะ1จะเป็นกวนอิม กวนอิมนี่มี นับก่อนโอ้มี2นะคะแต่ใบมันเยอะ เฮ้ยไม่ใช่มี3 <laughs> มี3ต้นเลยต้องมองดีๆนะคะ3ต้นเลยกวนอิมเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ1 2ผีเสื้อสมุทรมี2ต้นในกระถางนะคะไม้เก่าในตำนานเนาะผีเสื้อสมุทรนะคะ2 3ไก่เศรษฐีมี2ต้นในกระถางนี่ตับไก่นะคะ ส่วน4สอนนารายนะคะ สวย ต้นแม่ที่ขึ้นให้สวยเป็นฟอร์มกอ3ต้นเลย แล้วดูต้นแม่ที่ปูขึ้นให้ดูคือ ต้องทำให้ถ้าแก่มามันจะสวยแหละสีมันจะเข้มขึ้นนะคะเนี่ยมี3ต้นเลยปลูกเป็นกอได้นะคะ4แถม1แถม3ตัวนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะเนี่ยดูใบใหม่มา หน้ามันเข้มสวยดีนะคะ แถม4สุนทรภู่มี2ต้นในกระถางนะคะเป็นไม้เก่านี่ อันนี้เป็นของเซตที่10นะคะสำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ4แถม4มาแบ่งปันทั้งหมดเลย10เซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ